ใครยืนหน้า พี่โดหรือมาซิยาลในยุคเทนฮาก
New Suzuki Swift จี แอล Plus เท่แบบ Unlimited ด้วยชุดแต่งสปอร์ตรอบคัน สัมผัสดีไซน์สุดเท่แบบ Limited Edition ทดลองขับด้วยตัวคุณเอง
ที่โชว์รูม
รถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
อ่าผมพูดถึงมาซิยาลนิดนึงอองโตนี่มาซิยาลเนี่ยคุณรอดูได้เลยนะ ผมเนี่ยไปสัมผัสแล้วไปเจอ นะครับแล้วได้รู้ว่ามาซิยาลฤดูกาลนี้คือแม่งแบบสภาพจิตใจเขาดีมากแล้วนะครับ ไม่ได้เหมือนฤดูกาลที่แล้วที่แบบซึมซึมหงอยหงอยงองงองไม่ใช่นะนะ นี่คือมาแบบลุคแบบสดชื่น ลุคแบบว่าคุยเริ่มมั่นใจขึ้นนะครับ แล้วก็อลิเทนฮากเองให้ความสำคัญมาซิยาลมากๆนะครับ โดว่าไงแล้วแต่โดแล้วแต่พี่โดเลยครับ ผมมองทีมตัวนี้ผมผมมองโดยที่ไม่มีพี่โดไปเลยดีกว่านะครับ มีก็ดีไม่มีก็ได้นะครับนะมันจะได้ภาพจะได้ชัดนะครับ เราจะไม่ต้องมาคิดว่า อะไรก็ต้องพี่โดไปหมดนะครับ ทีมมันต้องเดินหน้าต่อมันเดินไปเป็นทีม มาเที่ยวแทนตำแหน่งโดได้ไหมครับ พอไว้ใจได้ไหมอ่ะผมพูดถึงตำแหน่งการเล่นก่อน ว่าการใช้โรนัลโดกับใช้มาซิยาลเนี่ย ผมชอบในการใช้มาซิยาลมากกว่านะถ้าเป็นระบบบอลเทนฮากนะครับมันมีความแตกต่างยังไง มีความแตกต่างตรงที่ถ้าคุณใช้โรนัลโดหมายความว่ามันก็อย่างเหมือนโอเล่ปีที่แล้วที่มีปัญหา คือระบบฟอร์มทีมมาเป็นทีม แต่พอมีโรนัลโดมาปุ๊บ ทุกคนจะต้องโฟกัสไปที่โรนัลโด ทุกคนจะต้องป้อนบอลไปที่โรนัลโดกันหมด เริ่มไม่เป็นทีมละใช่ไหมครับ แต่ว่ากับการบอลเทนฮากเป็นบอลที่ทีมเวิร์กแบบจ๋าๆเลยฮะ เหมือนกันครับ ถ้าถ้าใช้โรนัลโดเป็นการยืนหน้าเป้า ทุกคนก็ต้องพยายามที่จะบิวอัพเกมเพื่อที่ไปป้อนบอลให้โรนัลโดครับ แต่กับการถ้าคุณใช้มาซิยาล มาซิยาลจะไม่ได้ยืนปักหลักเหมือนโรนัลโดแบบนั้นนะครับ ไม่ได้ไปยืนเป็น target man แบบนั้น แต่ว่าจะคอย combination คอยสลับตำแหน่งกับซานโชบ้างแรชฟอร์ดบ้างนะ เคลื่อนที่ตลอด pass and move นะ คอยทำชิ่ง หนึ่ง สอง ปุ้งปังปุ้งปังกันนะครับ ตรงเนี้ยผมว่ามันเป็นอะไรที่คู่แข่งจับทางยากกว่า เพราะถ้าเอาโรนัลโดยืนหน้าเป้ามัน fix เลยว่ามึงยืนหน้ากูประกบ แต่ถ้ามาซิยาลมันไม่ได้ fix ว่ากูต้องยืนหน้า มันสามารถวิ่งไปสลับไปซ้ายบ้าง แรชฟอร์ดเข้ามากลางบ้าง บางทีวิ่งสลับไปขวาบ้างซานโชเข้ามากลางบ้าง อะไรอย่างเงี้ย มัน flow กว่า ในในเชิงของระบบการเล่นน่ะของเทนฮากผมว่าใช้มาซิยาลดู flow กว่า ดูไหลลื่นกว่า เป็นระบบมากกว่า เป็นระเบียบมากกว่า นะครับ ผมเชียร์ในการใช้มาซิยาลนะถ้าถามผม ผมเชียร์ในการใช้มาซิยาลแล้วก็ทำได้ดีด้วย แล้วระบบเนี่ยของเทนฮากมันบีบ ให้ทุกคนต้องขยันเล่นในการ pressing ในยามเสียบอล ขยันในการ pass and move เคลื่อนที่ combination ต่อบอลกัน ทุกพื้นที่ เพราะเขาเล่น total football มันบีบให้นักเตะต้องขยันทุกคนครับ ฉะนั้น มาซิยาลเนี่ยเป็นร่างที่แบบไม่ใช่ร่างที่เราเห็นเดินเหม่อ อ่าเดินอ่ารอรอบอลนะยืนเฉยไม่มี ไม่ใช่หมดนั้นเลย เราจะเห็นในนัดอุ่นที่เจอลิเวอร์พูลหรือเจอเมลเบิร์นเนี่ยเราจะเห็นว่าวิ่งสู้ฟัดทุกดอกทุกเม็ดเลย วิ่งบี้ตลอด แล้วก็เล่นร่วมกับเพื่อนตลอดในแดนหน้า เข้าใจป่ะแผนมันบีบให้ต้องขยันทุกคนครับ ฉะนั้นเราจะได้เห็นมาซิยาลในร่างเวอร์ชั่นของแผนเทนฮากซึ่ง ผมบอกเลยแม่งน่ากลัวนะ อันนี้ผมพูดให้เลย เพราะว่า skill การเอาตัวรอดมาซิยาลแม่งเก่งอยู่แล้ว มาซิยาลมันมีครบอยู่แล้วครับไม่ว่าเป็นเรื่องเทคนิคเรื่อง skill ส่วนตัวของเขาอะเก่งอยู่แล้ว แต่ที่ผ่านมาเนี่ยแค่ขาดความมั่นใจ แค่นั้นเรื่องความมั่นใจล้วนๆแล้วสิ่งตรงเนี้ยมันหายไปแล้ว เพราะฮาร์กน่าจะปลุกเราหรือว่าเรียกทัศนคติของเขาที่มันแบบฮึกเหิมเนี่ยกลับมานะครับมาเลยส่งผลฟอร์มเขา นะแล้วผมไปเจอเขาเนี่ยจากที่เป็นเสือยิ้มยากเนี่ย เป็นเสือยิ้มง่ายนะตอนเนี้ยมาซิยาวอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าผมเป็นส่วนหนึ่งกับการที่ทำให้มาซิยาวมันดีขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมว่าผมก็มีส่วนเล็กๆแหละครับเพราะว่าตอนที่ผมเจอเขาผมก็บอกเขาผมเป็น I am big fan of you เป็นแฟนคลับตัวยงเขาเขารู้สึกดี นะผมบอกเขา keep fighting ก็คือสู้ๆนะอะไรประมาณนี้ก็คือแบบเขาก็เหมือนได้กำลังใจจากแฟนบอลคนหนึ่งอย่างผมผมว่ามันไม่ใช่แค่ผมที่พูดหรอกผมว่ามันก็มีหลายคนที่พูดให้มาซิยาวด้วยเช่นกันแหละนะแต่ผมก็เป็นส่วนหนึ่งในวันนั้นที่ทำให้เขามีกำลังใจขึ้นและรู้สึกดีขึ้น จากที่แบบเหมือนดูยิ้มยากยิ้มง่ายยิ้มแฉ่งยิ้มแบบยิ้มหวานเลย ผมก็ภูมิใจนะกับการที่ทำให้มาซิยาวโอเคดีขึ้นนะครับถ้าสภาพจิตใจดีขึ้นมาส่งผลตอนในสนามอยู่แล้วครับเรื่อง mentality แม่งสำคัญสำคัญเผลอๆแม่งมากกว่าเทคนิค skill เนี่ยเข้าใจปะเออแต่ถ้าแม่งไปคู่กันแล้วอะเทคนิค skill มันมีอยู่แล้วถ้า mentality แม่งมาด้วยอะ ผมบอกเลยนะน่ากลัวแน่ครับมาซิยาวนะครับผมงูมาเที่ยวขอเพลงที่มีงูหน่อยเนี่ยผมจะต้องได้ใช้ทุกการนี้ผมว่าน่าจะได้ใช้บ่อย ขอเพลงที่มีงูหน่อยเนี่ย เออผมว่าน่าจะได้ใช้บ่อยแน่นะครับและบังเอิญนะเว้ยอองโตนี่มาซิยาวเนี่ยแจ้งเกิดในยุคของจานหลุยนะครับซึ่งเป็นโค้ชฮอลแลนด์และบอลเป็นบอลรูปแบบคล้ายๆเทนฮากด้วยครับเป็น total football เหมือนกันมาซิยาวฟอร์มปังและยิงนัดแรกนะครับยิงลิเวอร์พูลด้วยนะฉะนั้นแม่งบังเอิญตรงที่เทนฮากเป็นโค้ชฮอลแลนด์เหมือนกันและเล่น total football เหมือนจานหลุยและมาซิยาวยิงนัดแรกในยุคของเทนฮากด้วยนะครับยิงใส่ลิเวอร์พูลบังเอิญเนอะแต่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูครับขอให้ฟอร์มเปรี้ยงป้างยาวๆครับมาเที่ยว